สวัสดีค่ะสบายดี เอฟ ซี ทางช่องน้องคำแพง channel เนาะค่ะวันนี้เช้าวันที่ของวัน ที่ยี่สิบห้าเนาะค่ะ กันยายนสองห้าหกหกเนาะค่ะแม่เพ็ญกาจะ พา เอฟ ซี ค่ะมาเบิงแนวทางฮานอยของ แล้วก็ลาวพัฒนาเนาะของตาปากน้ำโพแล้วก็อาจารย์ไสวเนาะ ตอนนี้อยู่ที่หน้าบ้านค่ะเตรียมจะตากผ้าเนาะค่ะ ฝากกะคึมคึมเนาะคือสิตกไหมนี่แหละเนาะค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ถ้าผู้ใดมักผู้ใดชอบเด้อค่ะแนวทางของอาจารย์ไสวหรือว่าตาปากน้ำโพเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจอาจารย์ไสวตาปากน้ำโพด้วยเด้อค่ะเนาะตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้าแล้วก็มีสิทธิ์หลุดเนาะทุกๆอาจารย์ทุกๆเซียนที่ให้ตัวเลขมาก็ให้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นเนาะ ค่ะให้ เอฟ ซี ทั้งช่องพิจารณาเอาพิจารณาเบิ่งดีๆเนาะค่ะ เสียงอีหยัง คำแพงทำอะไรเสียงดังจังเลย คำแพงอาบน้ำอยู่เนาะ จักหน่อยกะสิออกไปเยี่ยมเบิ่งแม่เนาะแม่เพิ่นบ่สำบายไปโรงพยาบาลแล้วอาเดือนพาไปก่อนแล้วเนาะ เดี๋ยวสิตามไปเบิ่งเพิ่นอยู่โรงพยาบาลค่ะ กะมื้อนี้มีทั้งฮานอยแล้วก็ลาวพัฒนาเนาะเดี๋ยวเพิ่นแม่เพ็ญจะพา เอฟ ซี เบิ่งสูตรของตาปากน้ำโพเนาะ เพิ่นเฮ็ดมาให้สองสูตรแล้วจะถาม เอฟ ซี ว่า มีผู้ใดมักแบบใดแน่เนาะ สูตรของเพิ่นเนาะ ค่ะเมื่อวานนี้มีผู้ใดมาเนี่ยค่ะของตาปากน้ำโพเข้าทั้งสองนอยเนาะค่ะจับคู่ให้เนาะนี่ค่ะมาเบิ่งน้ำกันค่ะ แนวทางฮานอยเนาะของตาปากน้ำโพเมื่อวานนี้เนาะเพิ่น ให้มาค่ะนอยพิเศษค่ะ รูดเจ็ดกับศูนย์เนาะค่ะนี่ค่ะก็มาที่เจ็ดเนาะจับคู่ให้เข่าที่เจ็ดสามเนาะค่ะนอยพิเศษเนาะ นี่ค่ะ ของตาปากน้ำโพค่ะ ส่วนของเอ่อส่วนนอยปกติเนาะรูดเจ็ดกับศูนย์คือกันเนาะค่ะก็มาที่เจ็ดเนาะค่ะก็คือเจ็ดแปดเนาะค่ะนอยปกติก็จับคู่เขาที่เจ็ดแปดเนาะ เมื่อวานนี้เข้าทั้งสองนอยเนาะส่วนนอย วี ไอ พี ให้เจ็ดกับศูนย์ บ่เข้าเนาะค่ะ นี่ค่ะ วี ไอ พี บ่เข้าเนาะแต่ว่าเขาสองนอยก็คือนอยพิเศษแล้วก็นอยปกติเนาะค่ะ แนวทางฮานอยของตาปากน้ำโพเด้อค่ะเนาะ หลังจากได้เบิ่งของตาปากน้ำโพแล้วมาเบิ่งของอาจารย์ไสวค่ะนี่ค่ะ ให้มาค่ะวิ่งรูดบนล่างนะคะห้ากับสี่ตัววิ่งตัวรูดบ่มาเนาะค่ะ แต่ว่าตัวประกบมานำกันนี่ค่ะคือสามเจ็ด แล้วก็เจ็ดแปดแล้วก็สามเก้านี่ค่ะ ตัวประกบเพิ่นมานำกันเนาะ ส่วนจับคู่กับบ่เข้าคือกันเนาะค่ะ ตัวประกบอาจารย์ไสวชอบมาด้วยกันเด้อค่ะ อย่าลืมเด้อค่ะ เอฟ ซี เอามาเบิ่งของมื้อนี้กันเลยเนาะ วันนี้ส่วนของเซียนศรีสะเกษยังบ่มาเนาะค่ะ ลาวพัฒนาเนาะ นี่ค่ะ เอฟ ซี แนวทางฮานอยของอาจารย์ไสววันนี้เนาะ ให้มาวิ่งรูดบนล่างเนาะหกกับห้าเนาะ มื้อนี้ให้มาหกกับห้าเนาะ ตัวประกบก็มีหนึ่งมีสองมีสี่มีเก้ามีศูนย์เนาะค่ะ มื้อนี้เพิ่นมัก เอ่อ เพิ่นว่ามักสองกับหนึ่งเนาะเพิ่นว่าเนาะเพิ่นเพิ่นบ่ได้วงกลมให้เมื่อวานนี้ตัวเพิ่นมัก เพิ่นมักก็มาเนาะค่ะ แปดเนาะ นี่ค่ะมื้อนี้เพิ่นมักสองกับหนึ่งค่ะ เพิ่นว่าเลขวิ่งตัวเดียวของเพิ่น สูตรเลขวิ่งตัวเดียวของเพิ่นนั้นมาหาตัวเดียวเนาะแต่ว่าอันนี้สูตรเก่าของเพิ่นเพิ่นว่าเนาะอาจารย์ไสวบอกว่า สูตรเก่าจะมีสองตัวนี่ก็มีหกกับห้าเนาะแต่สูตรใหม่สูตรตัวเดียวก็มีห้าเม็ดเดียวเนาะมื้อนี้อันสูตรใหม่เพิ่นบอกแม่เพ็ญจั่งซี้เนาะก็ให้แม่เพ็ญเบิ่งว่าคันสิเอาสูตรตัวเดียวหรือว่าจะเอาสูตรสองตัวเนาะแต่ว่าตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดเป็นธรรมดาเนาะก็เอาสองตัวจะดีกว่าเนาะแม่เพ็ญว่าเนาะจะได้เทียบใส่หลายๆอาจารย์เนาะหลายๆเซียนเนาะค่ะ ส่วนตัวจับคู่ก็มีหกห้าหกหนึ่งโอ้ขอโทษค่ะหกสองหกหนึ่งห้าสองห้าหนึ่งเนาะเออหนาวหนาวหนาวไม่หยังละคำแพงคือหนาวหนาวคำแพงค่ะเพิ่นกำลังหัดเว้าอาบน้ำมาหนาวหนาวว่าซั่นนี่ค่ะ เอาจ้ามาเบิ่งตัวเลขของมื้อนี้กันดีกว่าเนาะเดี๋ยวค่ะไม่เข้า
นี่ไง
ไม่ถูกเนาะ
น่ะเห็นไหมน่ะ
ส่วนของตาปากน้ำโพวันนี้เนาะ
เออใส่เสื้อผ้าก่อน
ให้มานอยพิเศษ รูดสองกับห้าเนาะแยกน้อยเนาะค่ะกะจับคู่ให้สองแปดสองหนึ่งห้าแปดแล้วก็หาหนึ่งเนาะส่วนน้อยปกติรูดห้ากับแปดเนาะค่ะ จับคู่ให้ห้าแปดห้าห้าแปดห้าแล้วก็แปดแปดเนาะส่วนน้อย วี ไอ พี รูดแปดกับหนึ่งคือกันเนาะจับคู่ให้แปดเจ็ดแปดศูนย์หนึ่งเจ็ดหนึ่งศูนย์ค่ะเนาะฮานอยวันนี้นี่ค่ะ ส่วนสูตรที่สองค่ะแบบที่สองของตาปากน้ำโพเนาะเพิ่นให้มาค่ะนอยรวมมิตรเนาะเพิ่นเฮ็ดให้สามน้อยเลยเนาะ ก็เฮ็ดให้ เอฟ ซี ทั้งช่องได้เบิ่งว่า เอฟ ซี จะมักสูตรแบบใดแบบแยกหรือว่าแบบรวมเนาะค่ะ นี่ค่ะ ของตาปากน้ำโพ วิ่งรูดบนล่างเนาะค่ะ ให้มาห้ากับแปดเนาะค่ะ จับคู่ให้แปดศูนย์แปดสอง แปดเจ็ดแปดแปดเนาะห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าห้าแล้วก็ห้าแปดเนาะ นี่ค่ะ นอยรวมมิตรเนาะของตาปากน้ำโพวิ่งรูดบนล่างห้ากับแปดเนาะแม่เพ่นเขียนผิดก็เลยเขียนตัวใหม่ให้เนาะอันนี้เขียนผิดค่ะ จับคู่ให้แปดศูนย์แปดสองแปดเจ็ดแปดแปด ห้าศูนย์ห้าหนึ่ง ห้าห้าแล้วก็ห้าแปดเนาะ นี่ค่ะ เอฟ ซี มักสูตรแบบใดแบบแยกหรือว่าแบบร่วมค่ะ นี่ค่ะ สองสูตรค่ะของตาปากน้ำโพเนาะ เดี๋ยวมาแคปหน้าจอฮานอยกันก่อนเนาะ เดี๋ยวค่อยไปต่อที่ลาวพัฒนากัน นี่ค่ะ ฮานอยวันนี้เนาะของอาจารย์ไสวแล้วก็ตาปากน้ำโพเนาะ นี่ค่ะ ตามนี่ค่ะ ถ้า เอฟ ซี ผู้ใดมักแบบแยกกะคอมเมนต์มาบอกได้เด้อค่ะเนาะแม่เพ่นจะได้ตัดสินใจให้ว่าจะเอาแบบใดเนาะให้เนาะนี่แบบรวมนะคะ สามน้อยเนาะค่ะ อันนี้แบบแยกสองสามน้อยคือกันเนาะ แยกน้อยพิเศษน้อยปกติน้อย วี ไอ พี อันนี้ก็รวม น้อยพิเศษปกติ วี ไอ พี เนาะค่ะ เอฟ ซี มักแบบใดคอมเมนต์มาบอกจ้าเนาะ นี่ค่ะ แคปหน้าจอเด้อค่ะ แนวทางฮานอยจ้า หลังจากแคปหน้าจอเอาแล้วเนาะแม่เพ่นก็จะพา เอฟ ซี ไปเบิ่งที่ลาวพัฒนาของตาปากน้ำโพกันเนาะค่ะ ว่าจะได้ตัวใดเนาะมื้อนี้เนาะ นี่ค่ะฮานอยวันนี้ ตรงกันที่ห้านะคะ ของ อาจารย์ไสวแล้วก็ตาปากน้ำโพเนาะค่ะ ตรงกันที่ห้าค่ะเนี่ยค่ะ ตามนี้เนาะ อย่าลืมเด้อค่ะ คอมเมนต์มาบอกด้วยค่ะ ผู้ใดมักสูตรใดแบบใดเนาะค่ะ ตามนี้ค่ะ ส่วนลาวพัฒนาวันที่ยี่สิบห้านะคะ กันยายนสองห้าหกหกของตาปากน้ำโพวันนี้ค่ะ วิ่งรูดบนล่างค่ะแปดกับหนึ่งเนาะค่ะแปดกับหนึ่งจับคู่สามตัวก็มีแปดหกห้า สองตัวก็มีแปดหกแปดห้าหกห้าเนาะแล้วก็แปดเจ็ดแปดศูนย์หนึ่งเจ็ดหนึ่งศูนย์ค่ะเนาะ ค่ะ ลาวพัฒนาวันนี้ของตาปากน้ำโพเนาะวิ่งลูดบนล่างค่ะแปดกับหนึ่งเนาะค่ะ จับคู่สามตัวมีแปดหกห้าแปดหกแปดห้าหกห้าเนาะ แล้วก็แปดเจ็ดแปดศูนย์หนึ่งเจ็ดหนึ่งศูนย์ค่ะ นี่ค่ะ แคปหน้าจอเอาเด้อค่ะ ลาวพัฒนาเนาะ ของตาปากน้ำโพของเซียนศรีสะเกษยังบ่มาเนาะค่ะ ถ้ามาแล้วจะรีบลงให้เด้อค่ะเนาะ เอา ก็สุดท้ายแม่เพ่นก็ฝากเด้อค่ะ บ้าน ส้มตำตำไทยตำลาวได้ทุกเมื่อนะคะ ที่ลิงก์ใต้คลิปค่ะ คลิปนี้แม่เพ่นก็ขอลา เอฟ ซี ไปก่อนค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคโชคมันมาลำลำรวยๆ ไปนำกันค่ะ สวัสดีค่ะ